สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่บริเวณแยกสาทรนะครับ สี่แยกสาทร นะครับระหว่างถนนนราธิวาสนะครับราชนครินทร์นะครับตัดกับถนนสาทรนะครับเพื่อไปชมแลนด์มาร์คนะครับของสาทรนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเขตสาทรเลยนะครับ สี่แยกสาทรตัดกับนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ที่มองเห็นนะครับแลนด์มาร์คของเขตสาทรนะครับบริเวณแยกสาทรตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เป็น สถานีรถเมล์ด่วนพิเศษนะครับ BRT นะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็จะเป็น สถานีช่องนนทรีนะครับ เป็นโค้งเหมือนคันศรนะครับ สี่แยก สาทรนะครับตัดกับถนนนราธิวาสนะครับพาขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกันครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับเห็นบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะครับรอบๆนะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเขตสาทรเลยนะครับ ครับสวยงามมากนะครับที่เห็นจะเป็นถนนนราธิวาสนะครับ เป็นสถานีรถเมล์ด่วนพิเศษนะครับ BRT นะครับ สถานีสาทรนะครับ นี่แหละครับเป็นโค้งเหมือนคันศรนะครับว่ากันว่าเป็นแลนด์มาร์คของ สาทรเลยนะครับ
อนุมัติไว
สวยงามมากนะครับ
วงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทสินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณ
ส่วนฝั่งนี้เป็นถนนสาทรนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นสถานีรถเมล์ด่วนพิเศษนะครับ BRT นะครับ ถนนนราธิวาสนะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามนะครับเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้านะครับ BTS นะครับสถานีช่องนนทรีนะครับ ครับว่ากันว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามนะครับของเขตสาทรนะครับ บนแยก สาทรตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ที่มองเห็นนั่นคือสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ สถานีช่องนนทรีนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่รถไฟฟ้า BTS นะครับจะโค้งนะครับ ไปทางบางหว้านะครับ สายสีน้ำเงิน ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็จะเป็น สถานีช่องนนทรีนะครับ ถ้าเป็น BRT รถขสมกด่วนพิเศษนะครับ ก็จะเป็นสถานีสาทรนะครับ ตรงกลางบริเวณ โค้งเหมือนคันศรก็จะเป็นลานกว้างนะครับ ลานกว้างถือว่าสวยงามมากนะครับ แลนด์มาร์คของสาทรนะครับ เขตสาทรกรุงเทพมหานครนะครับ จะมองเห็นรถไฟฟ้าโค้งนะครับ สวยงามมากนะครับ จากบริเวณสี่แยกนี้ก็จะมีทางเดินเชื่อมต่อไปสถานีรถไฟฟ้านะครับ BTS นะครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามนะครับของเขตสาทรนะครับ บนสี่แยกถนนสาทรตัดกับถนนนราธิวาสนะครับ ครับแลนด์มาร์คของสาทรนะครับ มองไปจากสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ สถานีช่องนนทรีนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ